นิทานเรื่องเจ้ากบน้อยผู้ใฝ่ฝัน การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในบึงน้ำอันเงียบสงบ มีเจ้ากบน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า ขมิ้น ขมิ้นเป็นกบที่มีความใฝ่ฝัน อยากจะกระโดดข้ามบึงใหญ่ให้ได้เหมือนกับกบตัวโต แต่เพราะมันยังเป็นกบน้อย แรงกายและแรงใจของมันยังไม่แข็งแกร่งพอ ทำให้ขมิ้นมักถูกกบตัวอื่นๆ หัวเราะเยาะว่า เจ้าตัวเล็กอย่างเจ้าไม่มีทางกระโดดข้ามบึงได้หรอกแม้จะถูกดูถูกและเย้ยหยัน ขมิ้นก็ไม่ย่อท้อ มันฝึกกระโดดทุกวัน กระโดดจากใบบัวหนึ่งไปยังใบบัวอีกใบ วันแล้ววันเล่า แม้บางครั้งจะล้มบ้าง พลาดบ้าง แต่มันก็ลุกขึ้นมาฝึกใหม่ วันหนึ่ง ขมิ้นได้พบกับเต่าชราตัวหนึ่งชื่อว่า ขาว ซึ่งกำลังเดินช้าๆ ริมบึง ขาวเห็นขมิ้นกระโดดและล้มหลายครั้ง จึงเอ่ยปากถามว่าเจ้ากบน้อย เหตุใดเจ้าจึงต้องพยายามกระโดดอยู่เช่นนั้น ขมิ้นตอบด้วยความมุ่งมั่นว่า ข้าฝันอยากจะกระโดดข้ามบึงให้ได้เต่าขาวหัวเราะเบา แล้วกล่าวว่า ความฝันเป็นสิ่งดี แต่เจ้าต้องรู้จักใช้ปัญญาและความอดทนจึงจะสำเร็จ สุภาษิตว่าน้ำหยดลงหินทุกวัน หินยังกร่อนถ้าเจ้าฝึกฝนและอดทน วันหนึ่งเจ้าก็จะทำได้ขมิ้นได้ยินดังนั้น ก็ยิ่งมีกำลังใจ มันเริ่มเปลี่ยนวิธีฝึก โดยไม่ใช่แค่กระโดดซ้ำๆ แต่เริ่มสังเกตว่ากบตัวใหญ่กระโดดอย่างไร มันฝึกฝนอย่างมีวิธีการมากขึ้น ฝึกทั้งแรงขา ความเร็ว และการทรงตัวฤดูฝนเวียนมาถึง บึงน้ำเต็มไปด้วยน้ำและใบบัว ขมิ้นเห็นโอกาสจึงตั้งใจจะลองกระโดดข้ามบึงดู มันรวมพลังทั้งหมด กระโดดอย่างสุดแรงและพลาดตกลงไปกลางบึงกบตัวใหญ่ๆ พากันหัวเราะเยาะ แต่เต่าขาวกลับกล่าวว่า เจ้าไม่ได้ล้มเหลว เจ้ากำลังก้าวไปอีกขั้นต่างหาก ขมิ้นไม่ยอมแพ้ มันขึ้นจากน้ำและพยายามอีกครั้ง และแล้วในที่สุด ขมิ้นก็สามารถกระโดดข้ามบึงได้สำเร็จ เสียงหัวเราะเยาะแปรเปลี่ยนเป็นเสียงชื่นชม ขมิ้นกล่าวกับตัวเองว่า ข้าทำได้เพราะความพยายามและความอดทน ข้อคิด ความสำเร็จไม่ได้มาจากความเก่งกาจเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความพยายามอดทน และการเรียนรู้จากความผิดพลาดสุภาษิตไทย ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นน้ำหยดลงหินทุกวัน หินยังกร่อนอย่าดูถูกคนอื่น แม้เขาจะเล็กน้อยเพียงใด